หวัดดีพี่น้อง FC ไทบ้านท่ายมทุกทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ่ว่าจะเป็นพี่น้อง FC ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาพี่น้อง หรือว่าจะเป็นพี่น้องทาง USA เนาะพี่น้องเนาะ ครับ หวัดดีทุกคนพี่น้องหวัดดีทุกคนเนาะ ที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งมากดไลค์กดแชร์ให้พี่น้อง <laughs> โอ้ยห่างหายไป2มื้อพี่น้องห่างหายไป2มื้อเนาะ <laughs> สุขภาพบ่แข็งแรงพี่น้อง <laughs> โอ้ระวังตัวเด้อพี่น้องให้รักษาตัวของเด้อช่วงนี้เนาะอากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวพี่น้อง ปลายฝนต้นหนาวแล้วพี่น้องรักษาสุขภาพไปเด้อพี่น้องคันอาการบ่ดีก็เฝ้าไปหายามากินพี่น้องอย่าเฝ้ามันเป็นไร ช่วงนี้ข้าวๆน้องคำหล้าของเฮาก็ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะก็ไปเรื่อยๆพี่น้อง คือมื้อสองมื้อที่ผ่านมาเฮาก็เห็นน้อง ขึ้นยนต์ไปไสแล้วพี่น้อง <laughs> ขึ้นเครื่องบินในบ้านเฮาเอิ้นเนาะ น้องก็มีพัฒนาการไปเรื่อยนะพี่น้องเนาะ จังซั่นแล้วน้องคำหล้าบ่ได้ขี่ยนต์ <laughs> ลางคนเขาคือได้ยินข่าวว่ากินแตะต้มมาม่า <laughs> โอ้ยเนาะ เอา <laughs> บ่ว่ากันพี่น้องเนาะบ่ว่ากันเนาะส่วนน้องสิไปธุระอิหยังนั้นเฮาก็ <laughs> บ่ฮู้นำน้องหลายลึกปานนั้นดอกพี่น้องก็แค่ว่าติดตามข่าวๆน้องความเคลื่อนไหวน้องซื่อๆพี่น้องเนาะ เว้ามาแล้วก็ มีหลายๆคนพี่น้องเขามาเว้าว่าบอกว่า น้องคำหล้ามัน สิมีเพลงร้องก็บ่มีเวทีขึ้นดอกว่าซั่นว่า อันนี้เนี่ยมันบ่ใช่ปัญหาเด้เนาะพี่น้องแม่นบ่ บ่ใช่ปัญหาพี่น้องในยุคปัจจุบันนี่พี่น้องเนาะ เวทีขึ้นบ่มีเวทีขึ้นนั่นบ่ใช่ปัญหาพี่น้องบ่ใช่ปัญหาคน <laughs> นักร้องทุกมื้อนี้พี่น้องนักร้องนักดนตรีทุกมื้อนี้บ่จำเป็นต้องมีเวที บ่จำเป็นต้องมีวง เพราะว่าช่องทางการทำมาหากินซุมื้อนี้โอ้ยมันหลากหลายพี่น้องมันหลากหลาย ครับ จัดกลุ่มไลฟ์ปิด กลุ่มไลฟ์สดนะกลุ่มปิดซ้ำนี่ก็อยู่รอดแล้วพี่น้องนะ ขอให้มี FC หลายๆนักร้องทุกมื้อนี่ขอให้มี FC หลายๆพี่น้องนะ ตามที่เฮาเบิ่งๆมาเนี่ย FC น้องคำหล้าเนี่ยมันมีแต่เพิ่มขึ้นนี่พี่น้องเพิ่มขึ้นอีหลี มันเพิ่มขึ้นเกือบทุกช่องเลยบ่ว่าสิเป็นช่องเปิดใหม่พี่น้องช่อง YouTube ที่เพิ่นเปิดมาใหม่น่ะ ขอแต่ว่ามาเจียวแจกับน้องคำหล้าพี่น้องผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วมันหลายช่องเด้พี่น้องมันหลายช่องเด้บัดเนี่ย มันบ่แม่นน้อยๆช่องเด้พี่น้อง นะอันนี้ กล้าเว้าพี่น้องกล้าเว้าเพราะว่าผมสังเกต จากผู้ติดตามของช่องผมคือกันพี่น้องมันบ่ สิบ่ลดพี่น้องนะเพราะว่าผมให้เจียวแจกับน้องคำหล้าเว้าจังซี่ล่ะ ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆพี่น้องก็ถึงสิบ่ได้หลายแต่ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นก็แสดงว่าให้เราเห็นแล้วพี่น้องว่า น้องคำหล้ามันบ่ได้แผ่วพี่น้องบ่ได้แผ่ว <laughs> บ่ได้แผ่วเลยล่ะพี่น้องน้องคำหล้าเฮานี่บ่ได้แผ่วเลยนะ กระแสการติดตามความสนใจ ยังมีอยู่พี่น้องยังมี บ่แม่นสิแผ่วสิหายพี่น้องบ่มี <laughs> มีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพี่น้อง มันเป็นเรื่องดีของน้องเขาพี่น้องมันเป็นเรื่องดีเรื่องดีเลยละนะ ถ้าสมมุติว่าพี่น้อง วงใดวงหนึ่งหรือว่า คนมีทุนมีหยังน่ะเพิ่นอยาก จัดกลุ่มไลฟ์สดกลุ่มปิดจังซี่บ่พี่น้อง อยากมาดึงเอาน้องคำหล้าไปแจม โอ้ยผมว่า มันสิเพิ่มยอด ขายบัตรให้คนที่เป็นจัดงานน่ะ ได้บ่น้อยเลยพี่น้องได้บ่น้อยเลยอีหลี 1,000 ใบเนี่ยเพิ่มขึ้นนี่บ่อยู่พี่น้องอีหลีตามฐาน FC น้องเนี่ย คือน้องนี่สิสามารถเอาไปเพิ่มมูลค่า เอาไปเพิ่มมูลค่าในงานนั้นได้ คือได้หลายเลยล่ะไปได้หลายเลยได้หลายเลยได้หลายเลยพี่น้องนะ ถ้าผู้ใดเฮ็ดซ่องไลฟ์สดกลุ่มปิดนะพี่น้องเด้อ อย่าพลาดพี่น้องอย่าพลาดอย่าพลาด ดึงตัวน้องไปเลยพี่น้องดึงตัวน้องไปเลย มันจะเพิ่มมูลค่าให้กับงานนั้นนี่ได้มากมายเลยล่ะพี่น้องได้เกินคาด บ่แม่นได้แต่เงินดิบัดนี้ <laughs> มันบ่แม่นได้แต่เงินเด้ เจ้าจะได้ฮอด FC เพิ่นตามน้องคำหล้าไปนะเพิ่นสิไปหาเจ้าเองโดยอัตโนมัติอีก เพราะแต่ว่าไผก็ตามสร้างพี่น้องถ้าสนับสนุน น้องคำหล้าน่ะเด้อ เพราะว่าฐาน FC แฟนคลับน้องคำหล้าเพิ่นหลายเพิ่นก็สิตามไปพี่น้อง เพิ่นสิตามไปให้กำลังใจ ผมว่าบ่มีเสียบ่มีเสียพี่น้องมีแต่ได้กับได้เลย <laughs> มีแต่ได้กับได้อีหลีพี่น้อง บ่มีเสียบ่มีเสียพี่น้อง มีแต่ได้นะถ้าผู้ใดกำลังเพิ่นกำลังเฮ็ดธุรกิจด้านนี้อยู่พี่น้องเนาะ ขอแนะนำเลยพี่น้องขอแนะนำเลยนะ ดึงน้องคำหล้าไปแจมนำพี่น้องดึงน้องคำหล้าไปแจมนำ มันจะเพิ่มมูลค่าขายบัตรในกลุ่มปิดพวกเจ้าน่ะโอ้ย รับรองว่าได้แท้ๆเว้ย <laughs> มันพันใบนี่โอ้ยบ่อยู่บ่อยู่มีแต่สิหลายกว่านั้น เจ้าสิขาย99หรือขาย120ก็ เรื่องของหมู่เจ้า ก็มาบวกลบคูณหารมึงติล่ะ แม่นบ่ซั่น อุ้ย อย่าวางเสยพี่น้องอย่าวางเสย <laughs> อย่าวางเสยอย่าวางเสยฟ้าวฉวยโอกาสนะ เพราะว่า ห่วย <laughs> ว่ามันบ่ผิดหวังแล้วพี่น้องอีหลีถ้าดึงไปนะบ่ผิดหวังแท้ๆเด้บ่ผิดหวังแท้ๆเด้ล่ะอีหลีบ่ว่าสิเป็นผู้จัดทางฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ตามสร้างพี่น้องเด้อ ให้มองหาโอกาสมองนี้ไว้พี่น้อง ผมว่าโอกาสนี่ มันมาถึงแล้วเนาะ แล้วแต่ผู้จัดน่ะสิไปคั่วเอาว่าเท่านั้นล่ะพี่น้องนะเพราะว่าตอนนี้น้องก็คือ สบายสบายพี่น้องบ่มีองค์สังกัด น้องอิสระเสรี <laughs> สินั่งยนต์ไปเลยก็สบาย <laughs> เก่ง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 พัฒนาการขึ้นหลายเป็ดน้อยเฮาซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ขึ้นยนต์ขึ้นหยังไปแล้วเด้เป็ดน้อยบาดนี่เด้อ <laughs> นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะบุญกุศลหนุนส่งเพิ่นเอิ้นบุญกุศลหนุนส่งนี่ล่ะ ให้รักษามาตรฐานเจ้าของไว้ให้มันดี เอาอยู่จังซี่เฮาก็อยู่จังซี่ล่ะม่อๆแม่ๆเฮาจังซี่ล่ะ <laughs> เพิ่นมาเขาในจุดนี้นะ ก็ขอให้น้องรักษามาตรฐานไว้เนาะ ให้เสมอต้นเสมอไปล่ะเสมอต้นเสมอไปนะอย่าไปใส่ใจเรื่อง นิดๆน้อยๆอย่าไปเก็บเอามาใส่หัวสมองมันโอ้ย คนมักคนบ่มักก็มันมีผสมผสานกันซั่นล่ะ มีพลังบวกมันก็ต้องมีพลังบวก <laughs> คือหลอดไฟนั่นล่ะ ถ้ามันมีขัวหนึ่งขัวเดียวไฟมันจะบ่ติดดอก มันต้องมีสองขัว ไฟมันยังติด <laughs> การเปรียบตัวนี้ก็คือน้องคำหล้าเนี่ย คือหลอดไฟ หลอดไฟหลอดนั่นสิบ่มีแสงสว่างถ้ามันมีแต่ ขัวบวกขัวเดียวเด้เนี่ย มันต้องมีขัวลบนำ <laughs> มันก็จะเพิ่มแสงมาอีกถ้ามันปุ๊บไปกันมันก็เพิ่มแสงน้องคำหล้าก็จะออกแสงมาบหลอด <laughs> นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะอย่าไปคิดอีหยังหลายล่ะอย่าไปคิดหยังหลายเด้อ ขอให้ตั้งใจเนาะ ส่วน เพลงใหม่น้องเขาก็ห้อยกอดใจให้ลาแน่เนี่ยใกล้แล้วเด้อใกล้แล้วเด้อใกล้แล้วเด้อ <laughs> กอดใจให้ลาแน่กอดใจให้ลาแน่ <laughs> เด้อพ่อเด้อแม่พี่น้อง FC ทั้งหลาย <laughs> อย่าลืมเด้อพี่น้องฮอดมื้อนั้นมาอย่าลืมไปกอดใจให้ลาแน่เด้อพี่น้องเด้อกอดแน่นๆกอดแน่นๆอย่าปล่อยอย่าวาง <laughs> โอ้สองมื้อแล้วพี่น้องเนาะบ่ได้มาหาสองพี่น้อง <laughs> เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ออกมาก็พอสมควรแล้วล่ะพี่น้องเนาะก็ขอจบไปส่ำนี้พี่น้องเนาะสุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแห้งพี่น้องอย่าใส่เจ็บอย่าใส่จนพี่น้องขอให้เงินไหลกองทองไหลมาเด้อพี่น้องเด้อเงินไหลกองทองไหลมาพี่น้องเนาะจังให้พ้อกันไหมพี่น้องจังให้พ้อกันไหมเนาะเอาสำบายดีพี่น้องสำบายดีสวัสดีครับจังให้พ้อกันไหมเด้อพี่น้องเด้อ